เมื่อพูดถึงความเป็นชุมชน จะเห็นว่าในประเทศเรามีชุมชนอยู่มากมาย ซึ่งเป็นพื้นฐานดั้งเดิมของสังคมไทยเลยล่ะครับ ซึ่งชุมชน ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม ต่างมีสิทธิและเสรีภาพในด้านต่างๆของแต่ละชุมชนไป ใช่ครับ สิทธิชุมชน ประเทศไทยเริ่มมีการกำหนดรับรองสิทธิและเสรีภาพชุมชน ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณผู้ชมคงสงสัยไม่ต่างจากผมนะครับ ว่า สิทธิชุมชนคืออะไร สำคัญอย่างไร แล้วระบุในรัฐธรรมนูญไว้อย่างไรบ้างครับ เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ อาจารย์ไพสิฐ พานิชยกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ และผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้เราได้ทราบกันครับ
สิทธิชุมชนเป็นเรื่องของการรับรองสิทธิของความมีอยู่จริงของชุมชนโดยรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากสำหรับพื้นฐานสังคมไทยที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันนะทั้งนี้เนื่องจากว่าพื้นฐานสังคมไทยนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากกลุ่มที่มีอยู่จริงนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยได้รับรองสิทธิชุมชนเอาไว้ให้มีองค์ประกอบที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูจารีตศิลปวัฒนธรรมประเพณีนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการมีสิทธิ์ในการเข้าชื่อกันเพื่อเสนอต่อรัฐในการจัดทำประโยชน์สาธารณะต่างๆต่อชุมชนนะครับแล้วก็เรื่องของการที่จะจัดสวัสดิการของชุมชนนะครับ
ถึงแม้จะมีการบัญญัติไว้แล้ว ปัญหาเรื่องสิทธิชุมชนดูเหมือนว่าจะไม่ลดน้อยลงไปเลย ทั้งปัญหาด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ด้านวัฒนธรรม ด้านความเป็นอยู่ของชุมชน เราไปฟังกันครับว่าเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น อะไรคือหลักการสำคัญเกี่ยวกับสิทธิชุมชนที่ควรบัญญัติเพิ่มเติมไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับนอกจากที่บัญญัติมาไว้แล้วในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องเพิ่มเติมก็คือกลไกในการทำให้สิทธิชุมชนนั้นเป็นจริงในทางปฏิบัติประการที่หนึ่งประการที่สองคือในส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนั้นเนี่ยควรจะต้องกำหนดให้เป็นนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐในการส่งเสริมให้ชุมชนไปดำเนินการต่างๆตามที่รับรองสิทธิเอาไว้นะครับอันที่สามก็คือว่าในหมวดว่าด้วยเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยควรจะต้องกำหนดให้มีบทบาทของชุมชนและสิทธิชุมชนเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประการที่สี่ก็คือว่า ในบทที่ว่าด้วยเรื่องของบทเฉพาะกาลเนี่ยจะต้องกำหนดในหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเพื่อทำให้สิทธิชุมชนต่างๆที่ไปปรากฏในกฎหมายระดับพระราชบัญญัตินั้นเนี่ยเป็นจริงเกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องบัญญัติเพิ่มเติมไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ
จากที่กล่าวมาแล้วนั้น ประเด็นต่างๆที่ควรเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญมีดังนี้ครับ ซึ่งมุ่งหมายเพื่อช่วยลดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน และนี่คือประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการบัญญัติเรื่องสิทธิชุมชน ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมในรัฐธรรมนูญ ที่สถาบันพระปกเกล้าได้จัดทำการศึกษาองค์ประกอบที่พึงมีของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพบประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาเพื่อปรับปรุงให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น ซึ่งท่านผู้ชมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารวิชาการฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอของท่าน เพื่อดาวน์โหลดเอกสารได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ